ที่นี่มีเรื่องราวมากมาย ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ เราเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเห็น อยากสัมผัส ที่นี่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะคุณฟังที่รักทุกท่านพบกันในช่วงเวลาที่นี่ไต้หวันกับรจรัตน์ ยนต์สุวรรณพร้อมกับเนื้อหาสาระที่น่าสนใจนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำในครั้งนี้ก็จะนำเรื่องของผู้เลี้ยงหอยกาบในไต้หวันนะคะมีเฮค่ะสามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการช่วยปรับปรุงฟื้นฟูสภาพของฟาร์มเลี้ยงได้ลดปัญหาน้ำเสียหอยป่วยแล้วก็เลี้ยงยากนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะราคาหอยลายหรือว่าหอยกาบของไต้หวันนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าชาวประมงหอยลายกลับเลี้ยงยากขึ้นทุกทีนะคะแล้วก็ทำให้มีรายได้ลดลงสาเหตุหลักก็มาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนสุดขั้วนะคะทำให้การเลี้ยงหอยลายยากขึ้นเรื่อยๆอุณหภูมิสูงและฝนตกหนักทำให้คุณภาพน้ำเปลี่ยนแปลงแล้วก็แบคทีเรียในบ่อเลี้ยงก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นส่งผลทำให้อัตรารอดของหอยลายลดต่ำลงอย่างหนักชาวประมงก็เลยเพิ่มความหนาแน่นในการเลี้ยงเพื่อชดเชยผลผลิตแต่กลับยิ่งทำให้น้ำเสียวนเวียนอยู่ในวัฏจักรอันเลวร้ายค่ะโชคดีที่มีผู้เชี่ยวชาญพบว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้แสงเป็นอาหารสามารถช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำและลดโรคในบ่อได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งในเดิมทีนั้นผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีราคาสูงมากแต่เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาแล้วปัจจุบัน 20 ลิตรมีราคาแค่หลักสิบค่ะอีกทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญออกมาสอนเทคนิคการเลี้ยงแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายทำให้การเลี้ยงหอยลายกลับมีความหวังอีกครั้งและเพื่อเป็นการช่วยเหลืออุตสาหกรรมหอยลายในไต้หวันนะคะมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติผิงตงร่วมมือกับสถาบันวิจัยพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารผลักดันเทคโนโลยีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยมีรองศาสตราจารย์ไช่หมิงอันจากภาควิชาสัตวแพทย์และหัวหน้าศูนย์โรคปลาเขตใต้ของมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผิงตงก็ออกมาชี้แจงว่าหอยลายนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำมากจึงได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนักทั้งนี้ทั้งนั้นอุณหภูมิที่สูงติดต่อกันนอกจากจะทำให้หอยลายหรือว่าหอยกาบอ่อนแอ และเครียดทางสรีรวิทยาแล้วนะคะ ก็ยังเร่งให้แบคทีเรียในบ่อขยายตัวมากขึ้น ทำให้สารพิษในน้ำเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนฝนตกหนักแบบฉับพลันจะทำให้คุณภาพน้ำและสภาพดินก้นบ่อเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดอัตราการตายของหอยลายหรือว่าหอยกาบเป็นจำนวนมากค่ะ โดยตายเป็นหมู่นะคะ ซึ่งในยามปกตินะคะ สารอินทรีย์ในบ่ออย่างเช่นเศษอาหารและซากสิ่งมีชีวิตก็จะสลายตัวเป็นแอมโมเนียไนโตรเจนและไนไตรท์ค่ะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นไนเตรตต่อไปนะคะ ซึ่งแอมโมเนียไนโตรเจนและไนไตรท์นั้นก็มีพิษสูงต่อหอยลาย ขณะที่ไนเตรตกลับช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของสาหร่าย ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของหอยลายนะคะแต่เนื่องจากอัตราการรอดของหอยลายต่ำมาโดยตลอด ชาวประมงจึงมักเพิ่มความหนาแน่นในการเลี้ยงเพื่อให้ได้ผลผลิตเพียงพอ ส่งผลทำให้สารพิษในบ่ออย่างเช่นแอมโมเนียไนโตรเจนและไนไตรท์นั้นสะสมอยู่ในระดับที่สูงเกินไป ทำให้หอยลายต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานาน ส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตและอัตราการรอดอย่างชัดเจน กัวหยางเจิ้ง นักวิจัยจากสถาบันวิจัยพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารก็บอกว่าหนึ่งในหน้าที่หลักของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือการฟอกน้ำให้สะอาดนั่นเองค่ะ โดยจุลินทรีย์กลุ่มนี้เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่ใช้พลังงานแสงเป็นแหล่งพลังงานหลัก แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสง พวกมันก็ยังสามารถย่อยสลายสารอินทรีย์และมีชีวิตอยู่ได้ เมื่อความหนาแน่นของสัตว์ในบ่อเลี้ยงสูงเกินไป เศษอาหารที่ไม่ย่อยและของเสียจากตะกอนที่ตกอยู่ที่ก้นบ่อนะคะ ก็ทำให้เกิดโคลนตมหนาแล้วก็สภาพไร้ออกซิเจน ซึ่งก่อให้เกิดสารพิษอย่างเช่นแอมโมเนียไนโตรเจนและไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ การเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในบ่อจะช่วยย่อยสลายสารเหล่านี้ลดการสะสมของสารพิษแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพของน้ำให้ดีขึ้น นอกจากนี้ค่ะ กัวหยางเจิ้งยังระบุด้วยว่าเชื้อวิบริโอนะคะเป็นเชื้อก่อโรคหลักที่คุกคามสภาพของหอยลายและมักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังอุณหภูมิสูงหรือว่าฝนตกหนักแต่หากในน้ำนั้นมีจุลินทรีย์ดีอยู่มากพอก็จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อวิบริโอได้ ดังนั้นการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจึงเป็นอีกกลไกหนึ่งที่ช่วยรักษาสมดุลของน้ำแล้วก็ลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคได้ รองศาสตราจารย์ไช่หมิงอันยังกล่าวเพิ่มเติมว่าตอนที่ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเริ่มวางจำหน่ายใหม่ๆในไต้หวันนะคะ ราคาสูงถึง 3,000 เหรียญไต้หวันต่อ 6 ลิตร ซึ่งสูงเกินไปสำหรับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่สถาบันอาหารเร่งเผยแพร่เทคโนโลยีและเปิดหลักสูตรการผลิต เกษตรกรหลายรายก็ได้เริ่มเรียนรู้การขยายพันธุ์จุลินทรีย์ด้วยตนเองทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงอย่างมาก ปัจจุบันสามารถซื้อได้ในราคาเพียงไม่กี่สิบเหรียญไต้หวันสำหรับ 20 ลิตรเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เขาก็ยังกล่าวเน้นย้ำว่าอย่ามองว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือยารักษาโรค แต่มันคืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่ต้องใช้ระยะยาว จึงจะเห็นผลในการปรับคุณภาพน้ำและสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงให้ดีขึ้นและในตอนนี้เมื่อราคาถูกลงมาก การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นอาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงจึงไม่ใช่ภาระทางการเงินสำหรับเกษตรกรอีกต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังคะในปัจจุบันค่ะทีมงานของอาจารย์ไช่หมิงอันนะคะ ก็เริ่มต้นให้คำปรึกษาในพื้นที่โขหูของเมืองอินหลิน แล้วก็ขยายต่อไปไปยังเขตไถซี ไม่เหลียวและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ชีเฮาหรูนะคะ ซึ่งเป็นชาวประมงรุ่นแรกที่ร่วมโครงการตั้งแต่แรกก็เล่าว่าในอดีตนั้นชาวประมงมักใช้อาหารเหลวเพาะเลี้ยงสาหร่ายเพื่อเป็นอาหารของหอยลายหรือว่าหอยกาบ ซึ่งได้ผลดีเพราะว่าสภาพอากาศค่อนข้างคงที่และน้ำทะเลที่นำเข้าไปใช้ในการเลี้ยงนั้นก็มีคุณภาพดีช่วยรักษาคุณภาพน้ำในบ่อได้ แต่ว่าในปัจจุบันภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงรุนแรงสารพิษในดินก้นบ่อถูกปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องหอยลายที่ฝังตัวอยู่ในดินจึงได้รับผลกระทบโดยตรง อัตราการตายพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทีมของอาจารย์ไช่หมิงอันนะคะ จึงได้ช่วยตรวจวิเคราะห์น้ำในบ่อของฉีเฮาหรู รวมถึงวิเคราะห์ชนิดของสาหร่ายในบ่อเลี้ยง ซึ่งก็ทำให้พบว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้เลยว่ามีสาหร่ายพิษอยู่ในก้นบ่อ ด้วยแนวทางการจัดการฟาร์มแบบวิทยาศาสตร์อัตรารอดและปริมาณผลผลิตของหอยลายจึงเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แถมยังเรียนรู้วิธีตรวจสอบและควบคุมคุณภาพของน้ำด้วยตนเอง จนไม่ต้องกังวลมากนักแม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างเช่นลมแรงฝนตกหนักหรือว่าแดดจัด เขายอมรับว่าเนื่องจากมีพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมเคมีจึงสามารถเข้าใจกลไกการทำงานของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ง่าย แต่สำหรับชาวประมงรุ่นเก่าที่อาศัยประสบการณ์เป็นหลัก มักจะไม่เชื่อคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ มักมองว่าอาจารย์เก่งแค่พูด แต่สิ่งที่เขาเดิมพันคือชีวิตและทรัพย์สินทั้งหมดของตัวเอง นอกจากนี้ชาวประมงจำนวนมากมักคาดว่าจะมียาวิเศษที่ใช้แล้วเห็นผลทันที ดังนั้นหากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ได้ให้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว ก็อาจทำให้พวกเขาหมดกำลังใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก แม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีประโยชน์ในการรักษาคุณภาพของน้ำและยับยั้งเชื้อก่อโรคนะคะ แต่การใช้งานต้องอาศัยการปรับจังหวะและปริมาณที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจริง จึงจะได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพ หากใช้ร่วมกับการตรวจวัดคุณภาพน้ำและดินก้นบ่อ พร้อมปรับปรุงวิธีการเลี้ยงดูก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมได้มากขึ้น เนื่องจากสายพันธุ์และวิธีการเพาะพันธุ์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแตกต่างกัน ความเข้มข้นในแต่ละชุดผลิตภัณฑ์ก็อาจไม่เท่ากัน ทำให้ยากที่จะกำหนดปริมาณการใช้ที่ตายตัว ศาสตราจารย์ไช่หมิงอันจึงแนะนำว่าชาวประมงควรแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนร่วมอาชีพที่เคยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาก่อน หรือปรึกษาหน่วยงานวิชาการเพื่อสร้างแนวทางการใช้งานให้เหมาะกับตนเอง ขณะนี้ทีมจากมหาวิทยาลัยเกษตรผิงตงนะคะ ก็ได้ร่วมกับรองศาสตราจารย์จังกุ้ยเสียงจากคณะวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยจงซัน เพื่อช่วยชาวประมงตรวจสอบชนิดและปริมาณของสาหร่ายในแหล่งน้ำที่ใช้เพาะเลี้ยงเพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ซึ่งกลยุทธ์การจัดการแบบครบวงจรนี้นะคะ ก็ทำให้ชาวประมงที่เข้าร่วมโครงการสามารถเพิ่มผลผลิตของหอยลายได้สูงขึ้นถึง 40% เป็นการพิสูจน์ว่าการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ดังนั้นกรมประมงของไต้หวันจึงได้จัดอบรมหลักสูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในงานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประจำปี 2025 รุ่นที่ 4 นะคะ โดยจะเปิดอบรมในเดือนกรกฎาคมนี้ ผู้เข้าร่วมก็อบรมฟรี 100% ค่ะ แต่ก็มีข้อแม้นะคะว่าต้องเข้าร่วมทุกวันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะยังสามารถใช้ในภาคเกษตรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่นใช้ในการปลูกหัวหอม สตรอเบอรี่ องุ่น หน่อไม้ และไม้ดอก โดยมีงานวิจัยยืนยันผลชัดเจนแล้วด้วย ทั้งนี้ที่ผ่านมานั้นกระทรวงเกษตรของไต้หวันก็มีการร่วมกับสถาบันวิจัยพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารผลักดันการใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงในภาคเกษตรกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเกษตรกรหลายรายในเมืองหวินหลินทดลองใช้แบคทีเรียชนิดนี้และพบว่าสามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้จริง ในขณะที่คุณภาพและผลผลิตของพืชกลับเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการจัดตั้งสมาคมพัฒนาและให้ความรู้เกี่ยวกับแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเพื่อการเกษตรแห่งเมืองหวินหลินในวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายเพื่อขยายการแลกเปลี่ยนความรู้และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีจุลินทรีย์ชนิดนี้ในวงกว้างค่ะ และที่ผ่านมานั้นสถาบันวิจัยพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารก็ยังได้ส่งเสริมการใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงในภาคเกษตรและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในหลายทั่วเมืองทั่วไต้หวันด้วยนะคะทูจิงอุ๋ยนะคะ ซึ่งเป็นนักวิจัยของสถาบันก็บอกว่าการใช้ในภาคเกษตรให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุด โดยมีประโยชน์สำคัญได้แก่ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของรากทำให้พืชแข็งแรง เพิ่มความสามารถต้านทานภัยธรรมชาติต่างๆเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นภัยแล้งหรือว่าฝนตกหนักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลดปุ๋ย แล้วก็ สารเคมีในการเกษตรด้วยลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้1ใน3เมื่อเทียบกับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมค่ะค่ะคุณฟังคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่รจรัตน์นำมาแบ่งปันนะคะ ก็คือการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการฟื้นฟูฟาร์มเลี้ยงหอยกาบหรือว่าหอยลายในไต้หวันค่ะ ลดปัญหาน้ำเสีย หอยป่วย เลี้ยงยากซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ สำหรับรายการในครั้งนี้ก็หมดลงอีกแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกับรจรัตน์ได้ใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ